สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ilada channel
ilada channel
ค่ะ วันนี้พี่เกดกับน้องแกนจะมาทำอะไรกันคะ
น้องแกง รีวิวซาลาเปาค่ะชวนเพื่อนๆกินกันนะคะ
โอเค ซื้อจากที่ไหนมาคะเนี่ย
อ๋อแมคโครค่ะ
โค ค่ะในหนึ่งถุงนะคะ
ค่ะ
มีทั้งหมด6ตัวทั้งหมด6ตัวนะคะ
ค่ะ
เป็น
หน้าอะไรคะตัวนี้เป็นหน้าอะไรคะ หน้าน้องหมาบีเกิล
ใช่ค่ะ
ข้างในมันเป็นไส้อะไรเอ่ย
ช็อกโกแลตค่ะ เนี่ยมันคิดเนี่ย
ค่ะ แล้วพี่เกดกับน้องแกนเคยกินกันไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
<laughs> งั้นเดี๋ยวมาแกะดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
โอ้รูดได้เลยค่ะโอเค
โอเคค่ะ
โอ้ดูสิหอมช็อกโกแลตมากเลยค่ะ
นี่พี่เกดพี่ ค่ะ ค่ะหอมไหมคะ
นี่ค่ะ
โอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะ
อยากให้เพื่อนๆได้ลองกินและก็ลองดมนะคะ
ไหนให้เพื่อนๆได้ดู ให้เพื่อนๆดูนะคะ ทีละตัวค่ะโอ้โห น่ารักมากเลยสุนัขยิ้มด้วยค่ะ ข้างในมันก็จะเป็นไส้ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะว้าว
ค่ะ ตอนนี้พี่เกดกับน้องแกรนก็ล้างมือกันสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอามาเรียงใส่จาน ขั้นตอนต่อไปเราทำยังไงต่อคะ
ไปเวฟกันค่ะ
โอเค let's go เดี๋ยวพี่เกดพี่แกนขอไปเวฟก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่เกดกับน้องแกนก็จะเอามาเข้าไมโครเวฟกันค่ะ โอเค เปิดค่ะ
นี่ค่ะใส่เข้าไป เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
โอเค นี่เรามาปิดฝาไมโครเวฟเลยนะคะ ใช้เวลาเวฟกี่นาทีคะ
10 ถึง 15 นาทีค่ะ
โอเค กดเลยค่ะ โอเคกดด้วย
เริ่มทำงานเลยนะคะ
ค่ะ
ดูข้างในสิคะไมโครเวฟแบบจิ๋วด้วย
นี่นะคะมันก็จะหมุนนะคะ เดี๋ยวเรามารอ 10 นาทีกันนะคะ นี่เราก็รอ 10 นาทีกันใช่ไหมคะ รอซาลาเปาสุก วันนี้ไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยสิคะ วันนี้พี่เกรซกับน้องแกรนไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ
วันนี้น้องแกงก็ไป บ้านย่ากับน้องกราฟิกนะคะ
แล้วพี่เกรซล่ะคะ
อยู่บ้านค่ะ
อ๋อพี่เกรซอยู่บ้าน วันนี้พี่เกรซอยู่บ้านกวาดบ้าน จัดบ้านสะอาดมากเลยค่ะ น้องแกรนมาก็
ใจ
สดชื่น สดใสมากเลยใช่ไหม
ซื้อของมาฝากด้วยนะคะ ไปแมคโครมาด้วย
อ๋อ ใช่ น้องแกนซื้ออะไรมาฝากพี่เอ่ย
ซื้อซาลาเปามาฝากค่ะ
อ๋อซาลาเปานั้นใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรารอฟัง
คุยกันหัวเราะเลย
<laughs> เดี๋ยวเรารอฟัง หุยเสียงสวรรค์มาแล้วไปเปิดกันค่ะ
แล้ว
จ้า เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ
เปิด
โอ้ยร้อนไหมคะพี่เกด
ไม่ร้อนค่ะ แต่ว่าจานตรงกลางมันจะร้อนนะคะ
โอเค
หอมมากเลยค่ะ เปิดปั๊บ
หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆมาดูน้องหมาบีเกิลกันสิคะโหน่ารักมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราหยิบไปกันที่โต๊ะกันเลยนะคะ
เดี๋ยวลองไปลองกินกันนะคะ
ไปกันนะคะ
โอเคตอนนี้ก็เวฟเสร็จแล้วใช่ไหมคะไหนขอดูหน้าตาน้องหมาน่ารักหน่อยสิคะ
แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้แปลกกว่าเพื่อนเลยหน้าบึ้งนะคะ
ทำไมคะโอ๊ยมันโกรธหรือเปล่ามันไม่อยากให้กินหรือเปล่าโอเค
เรามาลองกินกันเลยกินกันเลย
เดี๋ยว โอเค
เดี๋ยวเรามาลองกิน
เดี๋ยวเรามากิน
กินเดี๋ยวเรามาลอง
กันเลย กินกันเล
โอเค
ย
เอานะคะคนละลูกเลยค่ะ
ไม่กล้ากินอ่ะ
มันน่ารักเกินใช่ไหม
อุ้ยมันร้อน
ระวังมันกัดมือนะ มันร้อนใช่ไหมแกะข้างหลังออกก่อน
ใช่ ร้อนเดี๋ยวไปเก็บ
เขาบอกว่าถ้าร้อนให้เอามือจับหู
ทำไมอ่ะ
จับแล้วมันจะหายร้อนมั้ง
ว้าวขอบคุณค่ะข้างหลัง
พี่เกดแกะให้น้องด้วยค่ะเป็นพี่ที่น่ารักมากเลยค่ะ
ดูสิ
โอ้
อุ้ยพี่เกดจับแล้วดูเหมือนเนื้อมันเหมือนชากุชี่เลยค่ะ
จริงเหรอคะมัน
นิ่มแล้วมันก็ขึ้นมาเองด้วยค่ะ อุ้ยจริงๆด้วยค่ะ
เดี๋ยวมาฉีกให้เพื่อนๆดูกันก่อนไหมคะ
<laughs> หั่นดูก็ได้นะคะ
ฉีกเลยดีกว่ากัดไปนิดนึงแล้ว
โอเค
นี่มันมีแค่ช็อกโกแลตด้วย
โอ้ไหนเพื่อนๆดูหน่อยสิคะ โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะ
เป็น
โอ้ต่อไปไหนกินกันเลยค่ะ
ตอนนี้แกนไม่กล้ากินมากเลยนะคะ จะฉีกหูมันกินค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงคะพี่เกด
อร่อยมาก
คะ
อร่อย อร่อย
<laughs> อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
แต่หูมันจะขมนิดหน่อย
เดี๋ยวพี่เกดกับน้องแกรนขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ขอตัวไปกินก่อนนะ เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวตอนนี้รอพี่เกดเคี้ยวก่อนนะคะ พี่เกดกำลังเคี้ยวอยู่ค่ะ
คือเราพูดกันหัวเราะเกินไป
<laughs> พี่เกดเคี้ยวเสร็จยังคะ ไหนน้องแกรนลองพูดน้ำลายยาย
ยายเอ้ยยายกินลำไยน้ำลาย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย น้องแกพูด
ยายกินลำไยน้ำลายไหลเลย
<laughs> ตอนนี้พี่เกดก็เคี้ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแต่จานค่ะ โอเคมันอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้พี่เกด
น้องแกนขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย